พอร์ตอ่ะ
เอา
สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะ ครูครูหน้าตาไม่
หนูตั้งใจดู record
ครูลืมกดได้ค่ะ
ดีมากเลยนะคะอ่ะหาพื้นที่นะคะขอพูดอีกรอบหนึ่งค่ะเผื่อเพื่อนที่ไม่ได้เข้าซูมไม่รู้เรื่อง อ่ะ ความยาว ความยาวนะคะความยาวเอ้ยไม่ใช่ความยาวหาพื้นที่การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช้สูตรนะคะความกว้างคูณความ ยาว
กว้าง
คูณ ก็ย้ำอีกรอบหนึ่งว่าความยาวต้องยาวกว่าความ
ใช่คร
กว้างั
บ
นะคะอ่ะจัตุรัสก็คือความยาวด้านคูณความยาว ด้าน
ด้าน
เท่ากันก็เอาด้านคูณด้านเลยนะคะอ่ะอย่างรูป
ใช่ค่ะ
ข้อไหนเป็นกว้างห้าหรือเก้าอันไหนเป็นกว้าง
เออห้า
ช่วย จะได้รู้ว่าถูกไหม
ห้า ห้า
อ่ะกว้างใช่ไหมอันนี้เป็นกว้าง
ห้าห้าห้า
ก็บอก
ห้าห้าห้า
ฉันสั้นกว่านะ จำไปเลยค่ากว้างชั้นสั้นกว่านะ ชั้นสั้น
ครูขา ถ้าถ้าตัดนอนหนูออกไปมันจะเป็นหน้ายิ้ม
อ่ะเท่ากับห้าคูณด้วยอะไรคะ ห้าคูณด้วยเก้าใช่ไหม
ห้าคูณเก้าเท่ากับสี่สิบห้า
ห้า ตารางเมตรรจุดมจุดตารางเมตร ทีนี้ ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็เป็นอะไร ด้านคูณด้านใช่ไหมทุกด้านยาว
หก
เท่า
กันก็เป็นหกคูณด้วย หกเท่ากับ
หก
หก
หก มรม หรือตารางเมตรนั่นเอง
ขอโทษขอโทษขอโทษพูดผิด
โอเคนะ
จะพูดตารางเมตรแต่ไปพูดตารางเซนติเมตรติด
เพิ่ง ที่อธิบายเพื่อนนะเดี๋ยวเพื่อนเขาไม่เข้าใจนะลูกนะ
ขอโทษค่ะ
นะแปดสิบสามทีนี้แหละถ้าเกิดหนูได้ทำโจทย์ไปด้วยแล้วหนูได้อธิบาย สูตรไปด้วยหนูจะได้จำได้นะคะอ่ะ กระดาษรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเขาบอกว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะชนิดหนึ่งที่มีความกว้างอ่าบอกความกว้างและบอกความ
ยา
ยาว
กว้างสิบแปดเซนติเมตรยาวสามสิบเซนติเมตรมีพื้นที่เท่าใด ทำไงอ่ะ กว้างสามสิบเอ้ยกว้างสิบแปด
เอาความกว้างไปคูณกับความ
ว่ามันเป็นรูปต้อง ต้องตอบได้
ยาว
ตอบได้ก่อนว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรก่อน
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
ผืนผ้า
เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเพราะเขาบอกกว้างกับยาวมาใช่ไหม
ผืนผ้า ใช่ค่ะ
ถ้าหนูแยกได้ว่าเป็นสี่เหลี่ยมอะไรหนูก็จะทำแบบฝึกหัดได้นะคะใช้สูตรอะไรคะ
ใช่เอาสิบแปดไปคูณกับสามสิบค่ะ
ไม่ไม่ใช้สูตรก่อนนี้บอกสูตรก่อนพื้นที่ พื้นที่นะเพราะเขาบอกว่าหาพื้นที่นี่ไหม ใช้สูตรพื้นที่นะคะสี่พื้นที่สี่เหลี่ยมเลยคะ สี่เหลี่ยมเลย
พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า
เนี่ยสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ครูหนูเขียนพื้นที่ผิดหนูเขียนเป็นพื้นที่
พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับเท่าไหร่คะความความอะไร
แป๊บนึงค่ะครูหนูยังเขียนผืนผ้ายังไม่เสร็จเลย
ใช้อะไรคะ
ไม่
ใช้อะไรหนูเอาอะไรคูณกัน
ใช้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 
ความอะไรความอะไร
ใช้คูณปะ
ลูกอย่าตอบแค่คนเดียวหนูช่วยกันตอบนะถ้าเกิดครู
นะคุณคูณ
ตอบวันนี้ครูมีคะแนนจิตไปใส่ด้วยนะใครที่ตอบบ่อยๆจะมีคะแนนเต็มๆไปเลยนะ ช่วยกันตอบนะ
คูณค่ะคูณ
ค่ะ
อะไรล่ะอะไรอ่ะอย่าเพิ่งเอาตัวเลขมา
คูณ
คูณใช้คูณค่ะเอาสิบ
ตอบก่อนเอาสูตรมาก่อน ใครตอบสูตรได้เนี่ยมีคะแนนแล้วหนึ่งคะแนนนะเวลาหนูทำแบบฝึกหัด ความอะไรนะ
สิบแปดเอา
สิบแปด
เอาสิบแปดมาคูณสามสิบค่ะ
ไม่ได้ตัวเลขความอะไรความอะไรก่อน
สิบ เอาความกว้างมาคูณความยาวค่ะความยาวค่ะก็คือเอาสิบแปด
เออเนี่ยผมพยาพาแล้ว พยาพาเอาไปเต็มเลยความกว้างคูณอะไรคะ ความ
ความยาวค่ะ
ครู
ใช่เนี่ย
หนูบอกว่าสิบแปดคูณ
ได้หนึ่งคะแนนแล้วใครใครตอบใครตอบเนี่ยสูตรได้นะหนูต้องเขียนสูตรมาก่อนนะไม่ใช่หนูตอบตัวตัวเลขมาหนูต้องให้สูตรมันมาก่อนความกว้าง
ขอโทษทีค่ะหนูตอบตัวเลขมาก่อนค่ะ
ความ หนูค่อยแทนด้วยตัวเลขนะคะความกว้างเท่าไหร่คะ
ความกว้างก็เท่ากับ
สิบแปด
แปดครับ
เ
แปดค่ะส่วนความ
สิบแปดเซนติเมตร
คูณด้วยความยาวเท่าไหร่ลูก
ยาวสิบสาม
คูณความยาวสามสิบเซนติเมตรครับ
สามสิบใช่ไหมคะโอเคนะ
แป๊บนึงค่ะหนูยังเขียนไม่เสร็จเลยค่ะ และ สิบแปดคูณสามสิบ
อืม
แป๊บนึงนะ
ศูนย์มาใส่
ขอ
ศูนย์มาใส่ก่อนมีศูนย์ใช่ไหมไว้ไว้
ใช่ค่ะ
แล้วค่อยเอาสิบแปดไปคูณสามใช่ไหมแอบทดตรงนี้
ใช่ค่ะ
พื้นที่
แปดแปดแปดสิบหกแปดสามยี่สิบสี่
แปดคูณ
แป๊บนึงเพื่อนเดี๋ยวเราตั้งคูณก่อน
สาม แปดสามยี่สิบสี่ใส่สี่ทด
หนึ่งเอ้ยทดสองทดสองสามหนึ่งสามเป็นห้าร้อยสี่สิบค่ะ
ฮะ
เป็นห้าสิบสี่ก่อนเนาะตรงนี้เป็น
เอ้ยไม่ใช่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 
เสร็จแล้วค่อย
โอ้จี
เอามาใส่ตรง นะคะห้าร้อยสี่สิบหน่วยเป็นอะไรคะ
หรือเป็นเซนติเมตรค่ะ
หน่วยเป็น เซนติเมตร ตารางเซนติเมตรหรือเมตรเนี่ย
ตารางเซนเหรอครับ
เซนติเมตร
ว่าแล้วตาราง
มาแล้วไงตารางเซน
หนูขอเขียนตอรอซอมอนะ
ได้
คุณได้คะแนนไหมเนี่ยหนูพูดเยอะสุดแล้วแหละ
แต่เขาพูดมากกว่านะ
แต่พูดต้องให้มันอยู่ในเรื่องเรียนด้วยนะลูกนะไม่ใช่แบบบอกบางคนบอกว่าครูบอกว่าพูดเยอะแล้วได้คะแนนพูดคนละเรื่องกับที่เรียนก็ไม่ได้คะแนนนะ
ใช่หนูหมายถึงไอ้ที่หนูพูดเยอะเกี่ยวกับเรื่องเรียนน่ะ
รู้แล้วก็จำได้แล้วเนี่ย ใครพูดบ่อยๆได้คะแนนแน่นอนนะคะ บางคน
หนูว่าพูดบ่อยสุดละ
เลยทำอย่างเดียวลอกอย่างเดียวก็ไม่ได้นะต้องช่วยกันตอบนะคะ
คราวที่แล้วหนูลืมเปิดไมค์ทำให้ไม่ได้ยินเสียงหนู
อืมอ่าได้ห้าร้อยสี่สิบ
ไปได้
ไม่ หนู
เมตร
แอปเปิล
เลย
ห้ามลืมคำว่าตารางนะลูกนะตารางเนี่ยเนี่ย เพราะว่าหน่วยพื้นที่มันจะต้องมีคำว่าตารางเข้าไปด้วยนะคะ
ครูเพิ่งบอกไปตอนที่ครู แบบอธิบายว่าการหาอันเนี้ยมันทำไง
อืม
ครูเพิ่งบอกไปมันมีคำว่าตารางเซนติเมตรหนูลองเอามาครูบอกว่าใช่
อืม ใช่ทำว่าตารางด้วยนะคะ
จำอันที่ครูอธิบายด้วยนะจ๊ะไม่ใช่ว่าตักแต่แล้วอ้อคุณครู
แล้วน่ะ
รู้แล้วนะ
สนามหญ้า
รู้จริง
ครูค่ะ ขอไปเอาน้ำก่อนได้ไหมคะ
เรือเป็น
ๆได้ค่ะลูก
ขอบคุณค่ะ
yes yes yes
เอามาเผื่อครูด้วยนะ
จะถึงเหรอครูถึงไปก็เที่ยงพอดี
ครูคะ ต่อไป ข้อต่อไปง่ายค่ะมันไม่ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ครูหิว
สา
ใช่ข้อต่อไปเป็นจัตุรัสใช่ไหมคะ
ธุ สาธุสาธุสาธุ
อ่ะเสร็จยังคะใครเสร็จแล้วบอกหน่อยสิคะว่า
ยังฮะ
เสร็จแล้วฮะ
ค่ะครู คะครูค่ะขอไปดื่มน้ำหน่อยค่ะ
ค่ะ
โอ้
เสร็จยังอ่ะลูก
เสร็จแล้วค่ะ
บอกฮะครู
ไปแล้วนะ
คุณครูคะหนูฮักอยู่หนูฮักคุณครูหนูฮักคุณครู
ไปแล้วครู
อ่ะไปข้อสองเด้ออ่ะข้อสองนะครับ สนามหญ้ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะยาวด้านละสิบห้าเมตร เท่าใดทำยังไงข้อนี้
บวก ก็สิบห้าคูณสี่
ข้อนี้เป็นจัตุรัส
ห้าคูณสี่
ห้าคูณสี่
เพราะว่ามันมีบ้าน
เส้นรอบ ที่
พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส
พื้นที่
เอ่อเท่ากับ
เดี๋ยวขอเขียนไปก่อนแล้วกันนะคะครู
หืม
เดี๋ยวขอเขียนไว้ที่
เท่า พื้นที่
ครูแล้วกัน
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
อืมเท่าไหร่เท่าไหร่
เท่ากับ เอ่อสิบห้าเอ้ย เท่ากับ
กับความยาวด้านละคูณความยาวด้านละ
คูณด้าน
ความยาวด้านไม่มีคำว่าละ
ละมาจากไหน
คูณความยาวด้านอ่ะ
ฮะ
ทำจากข้างบนด้วยค่ะ
อืม
มีใครบางคนมึน กับสิ่งที่เกิด
<laughs> ความยาวด้านคูณความยาวด้านนะคะแต่ถ้าเกิดสี่คูณด้วยความยาวด้านนั้นหาเส้นรอบรูปนะคะอย่าลืมนะ
ครูค่ะแป๊บนึงค่ะครูค่ะแป๊บนึงค่ะครูค่ะแป๊บนึงค่ะ
ครูทำไมครูเขียนความยาวได้ทั้งสองอันเลย
เอ้า
จะเอามาคูณยังไง
ก็มันเป็นสูตรของเขา
ด้านคูณด้านไง
ด้านคูณด้านไง
เบอร์ ด้านคูณด้านทำไมไม่
เอาวิ
เพราะว่าอันนี้มัน
เขียน
มาแล้วอ่ะประวิตร
ปัจจุบันและให้มันหาเลขไป
ความยาวคูณความยาวทำไมไม่เขียนแบบนี้เลยเราก็ยังงงอยู่
ไม่ได้มันต้องบอกว่า
ไม่ได้ไม่งั้นมันก็ไม่รู้เดี๋ยวว่าความยาวอะไรไม่มีคะแนนนะถ้าเขียนอย่างนั้นมันไม่เข้าใจ
คือ สูตรมันเป็นความยาวด้านคูณความยาวด้านนะ
รีเมื่อกี้ไม่ช็อตอะ
นะ
I forgot book
เท่ากับเท่ากับ สิบห้าคูณสิบ
I forgot
หรือไม่หรือไม่
ห้า
จะเขียนด้านกันเป็นด้วนเลยของตัวเนี่ย
ถ้ามัน ว่าความย่อ จะเขียนอย่างนี้ด้านคูณด้านแบบนี้ มันไม่มีความยาวคูณความยาวนะ ดีนะ มันมีด้านคูณด้านกับสูตรนี้ความยาวด้านคูณความยาวด้านนะคะถ้าสมมติย่อๆที่เราใช้จำอ่ะจะใช้ด้านคูณด้านเข้าใจเนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นสูตรเต็มๆความยาวด้านคูณความยาวด้านค่ะ โอเค เคยไหมประวิตร ไม่มีตัวย่อคำว่าความยาวเฉยๆนะ ความยาวด้านคูณความยาวด้านนะแก
นะแป๊บหนึ่ง
หรือไม่ก็ถ้าเกิดสั้นๆใช้จำด้านคูณด้านนะจ๊ะ
ครูขาครูเขียนสิบห้าคูณสิบห้าสิคะ
อ่ะเป็นสิบห้าคูณ
สิบห้า
ด้วย คูณด้วยสิบห้านะคะ ทีนี้ก็ตั้งเลยจ้ะตั้งเลยจ้ะสิบห้าคูณด้วยสิบห้าจ้ะ หน่วยเป็นอะไรนะลูกนะ ตารางเลยนะ ตลม
ตารางเมตรค่ะ
ตารางเมตรนะคะตรจุดนะคะแล้วก็มจุดนะคะ
สองร้อย
แบบว่า
ครูขาคำตอบคือสองร้อยยี่สิบห้าค่ะดูไปคูณมาแล้ว
ขอคิดให้เพื่อนดูหน่อยนะสิบห้าคูณด้วยสิบห้าห้าห้า ยี่สิบ
ห้าห้า ยี่สิบ
ห้าห้ายี่สิบห้าค่ะ
ห้า สอง
ห้าหนึ่งห้าเป็น
ห้าคูณหนึ่งก็เท่ากับเจ็ด
นะคะ
เพราะว่า
เจ็ด
ทีนี้บรรทัดที่สองใส่ศูนย์ไว้ก่อนกลางไว้ก่อนนะเด็กๆชอบ
มีสอง ใช่ค่ะแล้วก็เติมสิบห้าลงไปได้ประมาณ
เนี่ยเด็กชอบทำคูณไม่ค่อยถูกเพราะอะไรรู้ป่ะ
หนึ่งร้อยสิบห้าค่ะคุณครู
เด็กไม่ ห้าหนึ่งห้าหนึ่งคูณ
ครูเลยดิ
สิบสองใช่ไหมสิบสองใส่สองทดหนึ่งเป็น สองร้อย ยี่
ยี่ห้าหนูบอกแล้วไงว่าเป็นสองร้อยยี่ห้า
ครูก็รู้แล้วแต่ต้องคิดให้เพื่อนดูด้วย
ค่ะเขียนว่าตอรอเซนติเมตรหรือ
ตลมดิเซนติเมตรจังไหนจังไหนล่ะ
เอ้าเมตรเหรอ เอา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 
คุณ คุณดูนี่หน่วยเป็นเมตรนี่ ก็เลยสองร้อย
Sorry
สิบ
I'm sorry
ตลอจุดม จุดนะคะตาราง เมตร
เขียนผิดอีกแล้ว
เมตร โอเคบอ
แอรี่สติหลุดและ
แฮร์รี่สติหลุดจากโลกนี้
ทำไมอ่ะ
ต้องการปู พรม
He he he's dead he's
เขียนมั่วหมดละ
แล้วห้องแล้วห้องมันจะเงียบกว่าเดิม
dead
ภาคกว้าง
He's dead.
เมตรยาวสิบเจ็ดเมตรจะต้อง
ต่อไปเลยครับครู
ที่เท่าใด
อ่ะไปเลยค่ะ
อ่านโจทย์เสร็จแล้วค่ะครู
แล้วค่ะ
แต่ยังไม่ได้คำตอบ
ตกต้องการปูพรมเต็มพื้นห้องประชุมนะคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าโหข้อนี้ไม่ต้องคิดเองเลยว่ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไร
ใช่ครู
เลยที่เขาบอกว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สบายเลยฉันก็ใช้สูตรเลย รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหม ขอสีชมพูแบ๊วแบ๊ว
สี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหม
พื้นที่นะคะ วิธีคิดนะคะ
ที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับ
ครู
สี่เหลี่ยมเขาบอกสี่เหลี่ยมผืนผ้าแกจะมาจัตุรัส
เออไม่ใช่
อะไร
โอ้ยเขาบอกขนาดนี้ยังบอกว่าผืนผ้าขนาดนี้ก็ยังไปใช้สูตรสี่เหลี่ยมจัตุรัสคิด
ยังไม่ตื่นครู
อื่นหรือไง ฮะ
หนูไม่ได้เบือนค่ะครู
เออหรือเปล่า
เขียนก่อนเลยนะคะครู
ไหนคะ
กว้าง
กว้างคูณความ
กว้างคูณยาว
ความกว้างคูณความยาว
คูณ
หรือ หรือย่อๆว่ากว้างคูณ
บวกสอง
คูณยาว
ครูครับตอนข้อสอบเขียนว่ากว้างคูณยาวอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ แต่ในโจทย์อะไม่ได้มีแบบให้คุณเขียนสูตรอะไรแบบนี้หรอกแต่ให้คิดเลย ส่วน
ฮะ
แปดบวก แปด
มาติวกันนะคะ เดี๋ยวมาติวกัน คุณจะได้รู้แนวข้อสอบนะ
ที่เจอหันมาละ
บวก
มาละเราหน่อย
ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะ ที่เราเรียนคณิตก็จะเป็นการติวหมดเลยนะคะ ไม่มีการแบบ ไม่มีเรียนแล้วนะ เพราะว่าเราเสร็จเรียบร้อยแล้วจบบนแล้ว
โอ้ย
ตอบคือสองร้อยสามสิบแปดค่ะ
อย่าเพิ่งดิคิดก่อน ความกว้างเท่าไหร่ความกว้างเท่าไหร่
ความกว้างสิบสี่คูณสิบเจ็ด
ความกว้างเท่ากับสิบสี่ใช่ไหมคะ คูณด้วย
ยาวเท่ากับ
สิบเจ็ด
เจ็ด
หน่วยเป็นตารางอะไรคะ
ตารางเซนติเมตร
เซนติเมตรตรงไหน
ตารางเมตรสิ
เออเออ ตารางเมตรสิ ใช่ไหม ไม่ดูโจทย์เลยพวกนี้ตอบมั่วซั่ว
เมตรกับตารางเมตรตาราง
คุณรู้ไหม แค่หน่วยคุณผิดนะคะแนนคุณก็หายไป ศูนย์จุดห้า คะแนนแล้วนะจ๊ะ
ศูนย์จุดห้าคะแนนเลยเหรอ
Yes หน่วยผิดก็หักนะครับครูเมนน่ะ
ศูนย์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 จุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งคะแนน
ใครได้ใครได้หน่วยผิดมาเนี่ยโอ้โจทย์เนี่ย คุณไม่ดูนี่โจทย์มันบอกอยู่แล้วว่าเมตรตัวมันเริ่มเทิมเนี่ยฮะ เนี่ยนี่ เนี่ย ตารางเมตรจ้าที่รัก เท่าไหร่คะสิบสี่คูณด้วยสิบเจ็ดเอาขอแอบคิดหน่อย
โอ้โหคูณเยอะ
ร้อย
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่
สิบสี่ สี่ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดใส่แปดทดสอง เจ็ดหนึ่ง
เจ
เจ็ดคูณสองเป็น
็ด แปด เก้า
เก่า นะ
ใครบอกแปด
เบอร์หนูเบอร์หนูเบอร์หนูเบอร์
สี่หนึ่ง สี่หนึ่งสี่
สี
หนึ่งคู่ณหนึ่งเป็นหนึ่ง
หนึ่ง
ได้แปด
แปด
ได้สามทดหนึ่งเป็นสอง
ครูคะหนูขอไปนำก่อนเลยนะคะหนูไม่รอใครแล้ว
สองสาม
ได้เท่าไหร่สองสาม
เอาไปเลย
ใครจะไปก็ไปเลย
เดี๋ยว
ไอบอซน
เดี๋ยวครู
ได้สองสามแปดใช่ไหมคะตารางเมตรนะคะ
สองสามแปดตารางเมตร
โอเค
โอเค
โอเคค่ะ โอเคค่ะสบายมากเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ชิลมากเลยค่ะ
โอเคค่ะชิวบอค่ะ
ชิลไหม
ชิวค่ะ
ชิวเอาโห
ไม่ได้ยากอย่างที่คิด
ตอนครูสอน
ชิวเอาชิวเอา
ค่ะ
ก็ชิลแหละเดี๋ยวพอเจอข้อสอบเอ้าสับสูตรกันมั่วไปหมดอันนี้รอบรูปมาคิดพื้นที่พื้นที่ไปคิดรอบรูป นะคะส่วนใหญ่นี้นะคะมีแบบโหเขียนสูตรมาอย่างชัดเจนเลยครับจะสลับกันครับ <laughs> จริงเจอทุกปีเลยนะครูสอนมาเจ็ดปีเจ็ดแปดปีเจอแบบนี้ตลอดเลยนะคะ
แปดปีเลยเหรอคุณ
เจ็ดปีแปดปีแล้วเนี่ยคณิตศาสตร์ป .สี่ เนี่ย
เชื่อคำโม
ตอนอยู่โรงเรียนเก่าครูก็สอนป .สี่
จริงเหรอ
จริง
โรงเรียนอะไรอะคะ
สอนป .สี่ เยอะมากนะคะแปดปีทั้งหมด
โรงเรียนประเทศไทย
เออถามได้โรงเรียนประเทศไทยดิ
หนูเคย
โรงเรียนในประเทศไทยเนี่ยนะคะ
เออ
อ่ะ
ยูพูดถูก
ก็ไม่นะ